สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P I Y A N U T นะครับ ก็วันนี้กลับมาพบกันใน Demo เกมใหม่นะครับResident Evil 4 นะฮะ Remake นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ช่องอื่นน่าจะเล่น น่าจะทุกคนน่าจะได้เห็นช่องอื่นเล่นไปหลายช่องแล้วแหละก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูผมเล่นนะครับ ก็มันน่าจะคล้าย วิธีการเล่นแนวทางการเล่นอะไรประมาณนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันแหละ ผมก็ไปดูช่องอื่นมาก่อนนะครับ ก็เลยอยากจะมาลองเล่นเองให้ทุกคนได้ดูบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยแล้วกันไป
September 30th, 1998. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night.
จังหวะโดนมีดเมื่อกี้เท่นะ
Pain, even for a second. This time, it can be different. It has to.
โอเค พวกซับไตเติลอะไรเงี้ยผมน่าจะไม่แปลให้นะ ทุกคนน่าจะได้ดูจากช่องอื่นๆมาแล้วพอจะรู้เนื้อเรื่องคร่าวๆมาแล้วแหละเนาะว่า มันเป็นมายังไงนะครับ ก็ ภาค 4 นี้ลีออนเขารอดมาจาก Raccoon City จากภาค 2 มั้ง น่าจะ 6 ปีเนาะ ก็ เขาได้มาทำงานกับ เหมือนเป็นพวกหน่วยสืบราชการลับอะไรประมาณนี้ของสหรัฐนะครับ เหมือนจะขึ้นตรงกับ ประธานาธิบดีเนาะ ก็เหมือนกับว่ามีภารกิจให้มาตามหาลูกสาวประธานาธิบดีที่หายตัวไปนะครับ โอเคปะลุยกันเลย มา chapter 1 ตรงนี้ผมยังสกอร์เมาส์ไม่ได้นะ มุมกล้องผมว่ามันช้าๆไปหน่อย โอเคปะ กดชิปเพื่อวิ่ง โอเค ได้ยินเสียงนะ ข้างหลังมีอะไรไหม กดชิปเพื่อวิ่ง โอเค
How far could he have gone?
อะไรนะกดตัว E ย่อเหรอ กดชิปวิ่งกด E ย่อ เสียงอีการัวๆเลย โอเค ผมจะไม่ดูแล้วกัน โอเคครับ โอเค ไม่มีอะไรนะตรงนี้ ที่หลังบ้านตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมว่า มันเนี่ยจังหวะเนี่ยมันนั่นช้าไปหน่อยนะครับ ไม่รู้มันปรับได้ไหมนะ โอเค
Anyone home?
ใครอยู่บ้านไหมโอเค ผมยังสกอร์เมาส์ทำเหมือนจับอาวุธจับอะไรไม่ได้เลยนะ อ๋อ โอเค มันเป็นไม้กางเขนอะไรสักอย่างนะครับ โอเค มันต้องใช้กุญแจแหละ บรรยากาศเกมมี ความแบบ
Sorry to barge in like this.
ไม่น่าไว้วางใจหน่อยๆนะ จากที่เท่าที่ผมเล่นตอนนี้ที่ผมรู้สึกนะ ถึงแม้ว่าผมจะเห็นคนอื่น เล่นมาแล้วก็ตาม
Busco a un policía.
แต่พอมาเล่นเองมันก็รู้สึกแบบ
Vino aquí?
มีความแบบไม่น่าไว้วางใจอยู่แหละ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราน่าจะใช้อาวุธได้แล้ว เราฟาดหายไปที
This is not
โอเค เก็บกุญแจมานะครับ
good.
จากของที่คนอื่นเล่นเขาอันนี้นะ ถ้านั่นอะ ถ้าผมจะลองยิงตะลุงนี่ไม่รู้จะยิง อ๋อยิงไม่ได้นะ น่าจะเป็นแบบเอาไว้เป็นตัวประกอบคัตซีน นี่อะไรอ่ะ โอเค อ๋อ โอเค ไป หนู
Hey.
เดี๋ยวเราเจอตำรวจ ที่ทำป้ายชื่อตกเมื่อกี้ละ ไม่รอดนะ
I read you. What's your situation? The hell's going on?
โอเค เดี๋ยวเหมือนจะได้บูแล้วนะ กระสุน10นัด
What was that?
โอเค มาละ
No fucking way.
เฮ้ย เออ ช่วงคอไปเลย
This just keeps getting worse.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะเจอแผนที่นะ
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
The president's daughter, Baby Eagle.
เหมือนจริงๆ ภาค 4ไอ ตัว
It's likely she's in this village.
ที่ก่อนจะมาเป็นรีเมคเนี่ยเราจะไม่เห็นผู้หญิงคนนี้นะ
Our intel was correct then.
ครับเหมือนจะได้ยินแต่เสียงนะ
Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
เดี๋ยวเหมือน จะเป็นการ
Copy that.
แจ้ง
I'll see what I can find.
location ให้ ทราบนะครับว่า
Hurry up.
เจอตัว
Something's happened to the people here.
เป้าหมายนะครับ
My escorts are...
ไป สถานะที่ดีไม่บัง
Gotta go. Talk later.
โอเค แก๊งขวานซิ่งมาละ
I'll let myself out.
เอ้ย ไอ้แก๊งขวานซิ่ง โอเคปะ อ๋อโอเค ยังไม่ชินกับปุ่มนะ ถ้ายิงนกเขาจะได้ ไอเทมใช่ไหมโอเคจัดไปหนึ่งนัดถ้วน ได้ตังค์ ทำไมไม่ได้กระสุน อ๋อโอเคได้กระสุนละ โอเคมีเสียงมีเสียง ไปไม่ได้นะครับเหมือนเขาบังคับให้เราไปทางนี้ได้ทางเดียวนะ แล้วมี save มี save ไม่ได้ฮะ gunpowder ว่ะ ไม่ save ไม่ได้อะ เอ้ยมันคนละเมืองป่ะเนี่ยโทนป่าโทนเมื่อกี้คนละโทนเลยนะ ขอสักนัดได้ไหมล่ะ โอ้ได้ตังค์อีกอะ มันไม่ได้กระสุนมั้งผมอยากได้กระสุนเยอะๆนะมีกระสุนเยอะมันรู้สึกอุ่นใจ โอเคกระสุนอีกแล้วนะครับ ผมว่า ถ้าเล่นใน PC เอ้ยคนวิ่งเว้ย กด E มันไม่ค่อยชินนะ มีกล่อง ตัง แล้ว โหลดผีป่ะนี่ เฮ้ยลุง วางลง ลุง เฮ้ย ไอ้ลุงนี่นี่ ฟันหน้าเราเฉยเสียโฉมหมดกันเอ้ยไม่ตายด้วย ฟันจ้วงจ้วง ฟินิชไปเลย โอ้ย ให้ตายเถอะ โอ้ชิต ใครมาวางกับดักไว้วะ
Damn it!
เฮ้ย ตวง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  โอ้ โอเคสมุนไพรแดงนะครับ โอเคระเบิดแฟลช มีใครอีกไหมเนี่ย กระสุนมาอีกแล้วว่ะ มันวิ่งแบบเหมือนตูดบิด โอเคมาละ ความกระตุกจิตกระชากใจ เดี๋ยวฉากต่อไปที่จะได้เห็นเด็กๆควรรับชมกับผู้ปกครองนะฮะ โอ้ shit
Shit.
ไอ้แก๊งขวานซิ่ง ไอ้แก๊งขวานซิ่ง เดี๋ยวจัดก่อนเลยแก๊งขวานซิ่งเนี่ยมันคนละตัวกับที่เราเจอในบ้านนะที่เราเจอในบ้านมัน หัวโล้น เอ้ยไอ้ขวานซิ่ง
Here we go.
เฮ้ยขวานซิ่ง มึงมานี่เฮ้ยปลาขวานมันเอาขวานมาจากไหนอ่ะ เออ ลุงมึงจะทำอะไรผม เอ้ยมึงผลักเออ อะไรลุง ป้าวางขั้วลงอันตราย ถุนหมด
Give me a break already.
เคฟาดห่างไปดิ โอ้ของเพียบเลยวะ เอ้ยมาจากไหนเยอะแยะ เดี๋ยว อะไรอะขึ้น มาละเกมซอแมน โอเค มันมาละใครจะอยู่ก็อยู่ ใครจะอยู่ก็อยู่ไก่ปูล่ะไก่ปู บ้านไหนวะบ้านไหนวะบ้านนี้ปะนี่ โอเค ไปลุง ไอ้แก๊งขวานซิ่งมาเพียบเลย
Oh, you gotta be kidding me.
มึงล้อกูเล่นแน่ๆ ทั้งล่างทั้งบน โอเคโอเคโอ เค
It's my lucky day.
ไม่ใช่วันที่ดีเลย เนี่ย เดี๋ยว โอเคลูกซอง
Oh, nice. Let's see you climb this.
เออ ทำไมไวจังเอาพ่อหนุ่ม
Here you go.
ได้ไข่ไก่เนี่ยนะ What the fuck ไข่ไก่เหรอฮัลโหล
Give me a break already. Bill me for the repairs later.
โอเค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  อืม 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 เปิดกระสุน โอ้หลังเข้า เดี๋ยวนะผมต้องฮิว อืม เดี๋ยวนะต้องฮิวอีกรอบนึง ติดดิ ติดสิพ่อหนุ่ม โอ้ย เอ้ย
Come on.
โอ้ย shit
Ah. You gotta be kidding me.
อืม
Huh?
โอเค ดังสักที
La campana.
โอเคบอกเรากลับบ้านนะ
Hay que obedecerla.
<laughs>
Él nos invoca.
อ๋อผมก็ว่าทำไมมันต้องดึงไฟสักระยะหนึ่งใช่ไหม เพราะผมไปดูของคนอื่นเล่นมาเขาวิ่ง
Tenemos
ผมกะเอาจบเร็วไงไปไปมาไม่ได้เร็วได้ช้าเลย
que servir al Lord Saddler Todopoderoso.
โอเค ตะลุงนะ
Where's everyone going? Bingo?
เรียนเลยนะตำรวจที่เราตามหาอยู่ Resident Evil 4 นะครับ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะแต่ ผมอาจจะยังไม่ซื้อมาเล่นนะเกมค่อนข้างราคาสูงพอสมควรแต่ถ้า Subscriber มันถึง มันเยอะมากอยากดูอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ อาจจะเล่นแหละ นะฮะแต่ตอนนี้มี plan อาจจะทำเป็น Resident Evil Village ที่เป็นตัว ภาคภาษาไทยนะครับก็ถ้าเกิดทางคนมอดเขาปล่อยมาเมื่อไหร่ก็อาจจะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนละกันใครชอบไม่ชอบยังไงก็ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ